ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรสามโคกนะครับ เป็นนวตรุ่น สี่สิบเจ็ด นครปฐมนะครับโปรไฟล์ นะครับ ซึ่ง
นะครับฝึกอบรม ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
นะครับ บางทีอาจจะฝึกมาก็ลืมนะครับขั้นตอนหลายอย่างมัน มันต้องได้รู้รู้เขาเรียกว่ารู้เบื้องต้นแล้วนะถ้ารู้เบื้องต้นแล้วเนี่ย ความที่ช่วยไปฝึกนะครับของ ทหารเกณฑ์มานะครับเป็นผู้ฝึกนักเรียนพลนะครับ ต้นอะไรเราก็ มีโอกาสเราก็ได้ ทำตัวถูกนะครับ อย่างน้อยเรารู้ไว้นะครับการต่อสู้ป้องกันตัว เราก็รู้ว่าเรา จะต้อง ทำยังไงเบื้องต้น นึกได้ ชัดเจนของผมนะนะครับ ไม่มีอายใครนะครับ เพราะว่าเราถ้าเรารู้เบื้อง อยู่ในท่านิ่งนะครับ อยู่ในท่านิ่งนะครับตามองตรงจับภูมิประเทศจุดใดจุดหนึ่งนะครับคนด้านหลังก็จับสายซอยเนี่ยดู เขาเรียกว่านิ่งอยู่เปิดเปิดผ่าท้ายเล็กน้อย อัน เออหนึ่ง ตรงตัวไว้แตะไว้ตรงตัวครับนี่จังหวะที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับนี่ ทุกส่วนของร่างกายครับ ทุกส่วนของร่างกายเราก็ดึงเท้าขวาครับมาตบอัดกับเท้าซ้าย เอ้า นี่คือท่าที่ สอง มีด้วยกันสองจังหวะนะครับคือซ้ายหันหันไปทางซ้ายเราไม่ก่อนนับกันอยู่จริงๆนะครับเขาเรียกว่าแถวชิด ท่านี้เรารู้แล้วเบื้องต้นคือ คนท่ามือเปล่าคือท่าเท้าซ้ายนะครับ ในท่าหันจังหวะที่หนึ่ง พร้อมกับจังหวะต่อไปก็ตบเท้าซ้ายมาอัดตบอัดนะครับตบอัดเข้าไป ดึงเท้าซ้ายมาดึงเท้าขวามาตบอัดคือท่า อันนี้ ปิดจังหวะนะครับ พอค้างไว้นะครับ ค้างไว้ ต่อไป ตบอัดสองอ่านั่นแหละ หนึ่งต่อไป โอ้สุดยอดเลยครับ นี่คือท่าปิดจังหวะนะครับ ปิดจังหวะนี่ท่าปิดจังหวะเห็นแล้วรู้แล้ว ง่ายๆนะครับ ผมเอาตามสบายพักครับพักตามสบายครับแล้วพักตามสบายไม่ใช่สองเท้านะต้องเอาเท้าหนึ่งเท้าใดอย่างที่ผมฝึกไว้เนี่ยนี่ไงแถวอีกต่างหากนะครับทีนี้เราท่าต้องมาจากท่าตรงก่อนแล้วเจอกัน ถ้าอยู่ ขนานกับพื้นเป็นมุมฉาก
มือมันไปธรรมชาติอยู่แล้วถ้าเรายกลงจริงๆ
ครับนะเป็นแบบนี้นี่คือท่า กรณีใช้ในกรณีที่ออกนอกชายคา หัวใจนี่คือออกนอกชายคาที่จริงต้องมีหมวก หลักการเพราะนี่ครับจะอยู่เป็นฉากนี้ก็มือชิดลงนะครับ นะครับพอ ทุถอดหมวกก็ซึ่งนี่แค่นี้นะครับนี่ อันนี้ก็ต้องขนานด้วยนี่ หลักการคือผมมีมือ ตั้งขึ้นนะครับอยู่ในท่าเรียงชิดติดกันก็อยู่ในท่าแล้วพอมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม พอเราหันไปตามปกติอ่ามือลงอ่ามือลงอ่ะ ดูผมก่อนนะ เลิกแถวผมก่อน เฮ้ย แค่นี้แค่นี้สวยแล้วครับ อยู่แล้ว หมดเอา เอา หมดมือลงครับถูกต้องครับเวลาช่วงฝึกเนี่ยเขาเรียกว่าฝึกวิชาทหาร อย่างพวก
เราเดินนะเอาเดี๋ยวเราโก้ขึ้นมานี้ จะได้สวยครับ
ผมก็จะสั่งว่าเผา หยุด นะครับ นะครับไปหมดเลย
ได้ ได้ ข้างหน้าก็ครึ่งก้าว จะได้ ข้างหลังจะทัน เดินเดินให้เดินให้พร้อมกันก่อน เดินเดิน
เดินอีกสักรอบ
เดินจนกว่าเดินจนกว่าจะพร้อมกันข้างหน้าดึงดึงดึง
ระวัง ระวัง
เฮ้ยเฮียกูยังใส่ได้อยู่เลยเว้ยกัส
เอา หยุด
เสื้อมันแน่นด้วย
ครับ
ใส่กูต้องระเบิดรองเท้าแล้ว
ต้องแล้วครับไม่ต้อง
วันนี้ก็โครงการชุมชนยั่งยืนในการฝึกผู้นำ
ฮะ
ครับไม่ว่าจะเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านของหมู่ที่สามตำบลกระแชงวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีซึ่ง
ครับ
มีพี่น้องประชาชนเป็นจิตอาสาร่วมเข้าโครงการ ยี่สิบ คน
ครับ
แล้วก็ทางโครงการนี้ก็ประสบความสำเร็จก็ต้องอาศัยพี่น้องเรา
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานครับที่ร่วมกันในวันนี้นะครับ